SILPA PODCAST ร่วมกับสมฤทธิ์ ลือชัย สิ่งที่เชื่ออาจไม่ใช่สิ่งที่ใช่ บางระจัน วาทกรรมประดิษฐ์เรื่องชาตินิยม
สวัสดีครับวันนี้ อยากจะพาไป รู้จักกับ บางระจันศึกบางระจันนะฮะ สมัยเป็นเด็กอะฮะ ผม มันมีวิชาขับร้องนะรุ่นผมเนี่ยฮะผมเชื่อว่าคนที่อายุสักประมาณ50ขึ้น มา60อย่างผมเนี่ย ต้องเคยมีวิชาขับร้องและเพลงที่เราร้องเนี่ย มันจะมีเพลงปลุกใจรักชาติทั้งหมดนะหนึ่งในเพลงที่จำแม่นก็คือต้นตระกูลไทย เพลงต้นตระกูลไทยเนี่ยเป็นเพลงแต่งในปีพ.ศ. 2497 ใช้ประกอบละครเรื่องอานุภาพพ่อขุนรามคำแหง ละครพวกนี้เป็นละครของหลวงวิจิตรวาทการนะฮะซึ่งเป็นละครปลุกใจรักชาติ ยุคหลวงวิจิตรวาทการเขาจะเป็นยุคอยู่ในยุคของชาตินิยม นะฮะนำโดยจอมพลป.เรื่องราวของต้นตระกูลไทยที่มันน่าสนใจก็คือว่าเพลงเนี่ยมันจะเล่าถึงอดีตนะฮะบรรพชนของคนไทยเนี่ย ว่าเป็นใครบ้าง ทั้งหมดเนี่ยมีในเพลงนี้นะมี21พระองค์และคน น่าสนใจนะครับ เพลงต้นตระกูลไทยยกย่องเชิดชูว่าพ่อท่านเหล่านี้ ได้ทำวีรกรรม ที่ยิ่งใหญ่จึงทำให้มีประเทศไทยให้เราอยู่อาศัยอะไรทำนองนั้นนะเพลงนี้นะฮะ ในเพลงต้นตระกูลไทยใน รายพระนามและนามทั้ง21พระองค์และอกคนเนี่ยนะฮะ มันมีชาวบ้านบางระจันเนี่ยเข้าไปมากที่สุดคือ11คน มีขุนนาง นะที่คล้ายๆเป็นบรรพชนที่ยิ่งใหญ่ของเราเนี่ยที่ควรจะรู้จักเลยเนี่ยมีเข้าไป8มีกษัตริย์แค่2ฮะ นะฮะ ท่านต้องเข้าใจนะทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะว่าจอมพลป.เนี่ย เขาตีความชาติใหม่ชาตินิยมของจอมพลป.เนี่ยนะ คือมันเป็นชาติที่มันมี ราษฎรนะประชาชนนะ เป็นส่วนสำคัญ เพลงที่ผมพูดเรื่องเพลงต้นตระกูลไทยก็เพราะว่าผมรู้จักบางระจันชาวบ้านบางระจันจากเพลงนี้นะฮะ ชื่อต่างๆทั้ง11ชื่อเนี่ยมันจะอยู่ในเพลงใช่ไหมฮะตั้งแต่นายแท่นนายดอกนายอินนายเมืองขุนสันพันเลืองนายทองแสงใหญ่นายอะไรนะนายทองเหม็นอะไรนะนายจันหนวดเขี้ยวเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นชาวบ้านบางระจัน และได้ก่อวีรกรรมที่ยิ่งใหญ่ นะฮะและจบลง ทั้งหมดมาพร้อมกับเรื่องราวที่เราเรียนประวัติศาสตร์ในห้องเรียนก็เพื่อจะบอกว่า ชาวบ้านบางระจันนั้นต่อสู้เพื่อปกป้องประเทศชาติอะไรทำนองจนกระทั่งเมื่อเร็วๆนี้ก็มีการกล่าวถึง ชาวบ้านบางระจันเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะพาท่านมาสำรวจกันว่า เรื่องราวของชาวบ้านบางระจันเนี่ย มันมีหลักฐานอะไรยืนยันมากน้อยแค่ไหนนะฮะและความจริงมันคืออะไรกันแน่นะฮะ เราลองสำรวจเอกสารก่อนนะฮะมันมีเอกสารที่กล่าวเรื่องเหตุการณ์สมัยปลายอยุธยาอยู่หลายเล่มนะฮะ น่าแปลกใจนะมันมีพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาภาษามคธของสมเด็จพระพลรัตน์แก้ว สมเด็จพระพลรัตน์แก้วเนี่ยเป็นพระฝ่าย รัชกาลที่หนึ่ง ท่านก็เขียนเรื่องราวประวัติศาสตร์ อยุธยานะทั้งเป็นภาษาบาลีทั้งเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าท่านไม่ได้กล่าวถึง ชาวบ้านบางระจัน ทั้งที่ท่านเนี่ยอยู่ร่วมสมัยกับชาวบ้านบางระจัน ก็อาจจะเป็นไปได้ ถ้ามองอีกด้านหนึ่งว่าที่ท่านไม่เขียนเพราะมันเป็นเรื่องของชาวบ้าน นะ ส่วนมากเนี่ยท่านก็เขียนเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะกษัตริย์ เพราะคำว่าพงศาวดารเนี่ยคำมันก็บอกแล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์โดยเฉพาะเรื่องชาวบ้านบางระจัน อาจมีจริงแต่ว่าตัวท่านไม่สนใจ นะฮะอันนี้ผมมองแบบเข้าข้างท่านหน่อยหนึ่งนะฮะ ส่วนมันมีอยู่ในเอกสารเก่าอันหนึ่งที่เราเรียกว่าคำให้การชาวกรุงเก่านะฮะกับคำให้การขุนหลวงหาวัด สองฉบับนี้ท่านต้องเข้าใจที่มาก่อน สองฉบับนี้คือข้อมูลเรื่องราวอยุธยาที่พม่าสอบถามจากเฉลยศึกที่เขาจับไปอยู่พม่าได้มีการ <coughs> กล่าวถึง ค่ายที่อยู่รายล้อมกรุงศรีอยุธยาคำให้การชาวกรุงเก่าบอกว่าบ้านยายจันนะเขาบอกบ้านยายจัน ส่วนคำให้การของขุนหลวงหาวัดนั้นบอกว่า บ้านระจัน นะทั้งสองเนี่ยมันมาจากฉบับเดียวกันนะฮะ เห็นไหมพอมันแปลแล้วมันยังแปลคนละคำเลยแต่เชื่อว่าน่าจะมาจากคำว่าบ้านระจัน นะฮะและตอนหลังเนี่ย มันเพี้ยนคำเนี่ยมาเป็นบางระจัน คุณสุจิตวงศ์เทศนะครับท่านบอกว่า พื้นภูมิถิ่นฐานแถวตั้งแต่สิงห์บุรีอ่างทองอะไรขึ้นไปเนี่ยมันไม่มีคำว่า ภูมิบ้านนาเมืองเนี่ยมันไม่มีคำว่าบาง บางเนี่ยมันจะใช้ในลุ่มแม่น้ำแถวกรุงเทพอะบางโพบางกระบือบางนู่นบางนี่เต็มไปหมดเลยแต่บางไม่ใช่ชื่อบ้านนาเมืองของดินแดนที่อยู่เหนือขึ้นไปแถวๆอ่างทองสิงห์บุรี บางระจันอาจจะเป็นอาการพูดของคนธนบุรีกรุงเทพนี่แหละ นะฮะเดิมมันอาจจะเป็นบ้านยายจันหรือบ้านพระจันทร์ แต่ทั้งหมดนั้นมันก็เพี้ยนไปเป็นบ้านระจัน แล้วก็คนกรุงเทพออกผิดเป็น บางระจัน ก็ได้พูดง่ายๆมันก็มีการกล่าวถึงนะ มีการกล่าวถึงแต่ไม่ได้บอกถึงวีรกรรมอะไรมากมายส่วนฉบับพงศาวดารอยุธยาฉบับอื่นเนี่ยที่น่าจะเป็นฉบับ ดั้งเดิมจริงๆคือฉบับที่ชื่อว่าฉบับพันจันทนุมาตรนะฉบับเนี่ย มันมีฉบับเดิมและถูกชำระนะเพราะฉะนั้นฉบับเนี่ยมันจะเป็นต้นเขาของฉบับพระจักรพรรดิพงษ์จาดฉบับของกรมพระปรมานุชิตนะฮะเลื่อยมาจนกระทั่งถึงฉบับที่ชำระในสมัยรัชกาลที่4ก็คือฉบับพระราชหัตถเลขาพูดง่ายๆว่าเอาตั้งแต่ฉบับพันจันทนุมาตรไล่ลงมาเนี่ยพวกเนี่ยมันจะเป็นชุดที่มีข้อความจะไม่ต่างกันนะแต่จะมาพิสดารมากก็คือฉบับที่ชำระในสมัยรัชกาลที่4คือฉบับพระราชหัตถเลขานะฮะแล้วทีนี้เรามาดูเรื่องวีรกรรมบ้านบางระจันกันบ้างว่าแล้วฉบับต้นๆแรกๆเนี่ยเขาว่ายังไงนะฮะ พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับกรมพระปรมานุชิตชิโนรสบอกว่าพม่านั้นตั้งขึ้นณบ้านบางไทรและศรีกุกขณะนั้นพระอาจารย์วัดเขานางบวชมาอยู่วัดบางระจันชาวบ้านแขวงเมืองวิเศษชัยชาญเมืองสุพรรณบุรีเมืองสิงห์บุรีเมืองสันบุรีอพยพไปพึ่งพระอาจารย์อยู่เป็นอันมากฝ่ายพม่าขึ้นไปเกลี้ยกล่อมชาวบ้านบางระจันก็แต่งกันลงมาฆ่าพม่าเสียกลางทางเป็นอันมากพม่าจึงแบ่งกันทุกค่ายยกขึ้นไปจะรบ ฝ่ายชาวค่ายบ้านบางระจันออกตั้งอยู่นอกค่ายไล่ตะลุมบอลแทงฟันพม่าล้มตายเป็นอันมากประมาณ2วัน3วันพม่าก็ยกไปตีค่ายบางระจันอีกทำการกวดขันขึ้นกว่าเก่าชาวค่ายบ้านบางระจันให้เข้ามาขอปืนใหญ่2บอกปรึกษากราบทูลว่าถ้าค่ายบ้านบางระจันเสียแก่พม่าพม่าจะเอาปืนใหญ่เข้ามารบกรุงจะให้นั้นมิบังควรขันรุ่งขึ้นพม่ายกเข้าไปตั้งค่ายณบ้านขุนโลกนายจันหนวดเขี้ยวคุมพรรคพวกออกมาตีค่ายพม่าเสียประมาณ500ตัวต้องปืนตาย อันหนึ่งนะครับพระยารัตนาธิเบศรออกไปเรียไรทองหล่อปืนใหญ่ขึ้นณบ้านบางระจัน2บอก ครั้นพม่ายกไปตีอีกค่ายบ้านบางระจันก็แตกล้มตายเป็นอันมาก นี่คือเรื่องราวของชาวบ้านบางระจันค่ายบางระจันที่ปรากฏในพงศาวดารอยุธยาฉบับเนี่ยพันจันทนุมาตรจักรพรรดิพงษ์จาดนะฮะกรมพระปรมานุชิตชิโนรสฉบับหมอบัตรเลหรือที่เรียกว่าฉบับ2เล่มแล้วก็เรื่อยมาเนี่ยก็ข้อความก็ประมาณนี้เวลาเราพูดถึงเรื่องของประวัติศาสตร์เนี่ยเรื่องภูมิศาสตร์ก็สำคัญคือแม่น้ำเจ้าพระยามาไหลลงใต้นครสวรรค์ลงมานะครับ มันมาถึงเมืองชัยนาทมันมีแยกสาขาเล็กๆฮะ มาที่สิงห์บุรี ตรงเนี้ยมันมาผ่านที่ บางระจัน แม่น้ำตรงเนี้ยเป็นแม่น้ำสาขาของแม่น้ำเจ้าพระยา นะฮะเป็นสายเล็กๆชื่อแม่น้ำน้อย นะฮะแล้วก็มันจะผ่านลงมาที่อ่างทองนะฮะแล้วมันจะไปรวมกับเจ้าพระยาที่บางไทร เพราะฉะนั้นเนี่ย บ้านบางระจันเนี่ยมันอยู่ริมฝั่งแม่น้ำน้อยนะครับอยู่เหนืออยุธยาพม่าในคราวศึกปี 2310 เนี่ยเป็นรัชสมัยของพระเจ้ามังระ พระเจ้ามังระไม่ได้นำทัพเองนะฮะ เพราะตอนนั้นเนี่ยทางฝ่ายพม่าก็เจอศึกครับ เฉินหลงยกสั่งทัพมาตีพม่า เพราะฉะนั้นพระองค์ท่านเนี่ยต้องอยู่ที่พม่าเพื่อจะกันจีนทางโน้นท่านส่งแม่ทัพสองนาย มาตีอยุธยาสายเหนือเนี่ย มาเส้นเดิมฮะมาทางลัดฉานเข้าเชียงใหม่ตีเชียงใหม่ได้ลงมานะฮะ ทัพเหนือเนี่ยจะลงจากเชียงใหม่มาทางน้ำปิงผ่านกำแพงเพชรลงมานะฮะ แล้วก็ผ่านมาทางเจ้าพระยาแล้วก็ลงมาเจอกันที่ อยุธยา นำโดยเนวิลสีหบดี ส่วนทัพทางใต้เนี่ยส่งกองทัพเรือมาก่อนตีมริดนะมริดแล้วก็มาตีตะนาวศรีไอ้ตะนาวศรีมริดนี่มันอยู่ตรงข้ามประจวบคีรีขันธ์เมื่อตีสองเมืองนี้แตกนะฮะก็ยกพลเข้ามาที่กุยบุรีเพชรบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีแล้วก็ไปที่อยุธยา สองทัพเมื่อไปเจอกันที่อยุธยาก็ล้อมกรุงไว้ครับ ทัพพม่าเนี่ยล้อมกรุงประมาณ2 ปี การมาคราวนั้นเนี่ยแต่เดิมเนี่ยกรมพระยาดำรงบอกว่ามาแบบกองโจรคือไล่ตีมาเรื่อยๆไม่จริงนะฮะ อาจารย์สุเนศเนี่ยบอกว่าไม่ใช่นะฮะอาจารย์สุเนศชุตินรานนท์อธิบายว่ามาคราวนั้นคือมันเป็นยุทธศาสตร์เลยคือต้องการทำลายอยุธยาให้ได้นะฮะแล้วบางระจันตอนนั้นคือยังไงฮะ บางระจันเนี่ยเนื่องจากว่ามันไปอยู่แม่น้ำน้อยฮะมันไม่ได้อยู่บนเส้นทางทัพของพม่าที่มันยกจากเหนือลงมาผ่านแม่น้ำปิงแล้วลงมาเจ้าพระยาเจ้าพระยาถังจากชัยนาทลงมาใช่ไหมมันจะลงมาตรงมาอยุธยาเงี้ยแม่น้ำน้อยอยู่ฝั่งตะวันตกไม่ได้อยู่บนเส้นทางของทัพเพราะฉะนั้นจึงเป็น safe zone ของคนในตอนนั้น แล้วเหตุการณ์ในตอนนั้นที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะเกิดกลุ่มก้อนของผู้คนที่รวมกลุ่มกันอย่างเงี้ยในแง่ของพงศาวดารกล่าวถึงว่ามีการรวมกลุ่มกันที่บ้านบางระจันละนะฮะและชาวบ้านบางระจันเนี่ยก็มีการป้องกันตัวเองนะฮะแล้วก็สามารถที่ต้านพม่าได้นะพงศาวดารเขากล่าวนี่นะมีปรากฏชื่อนะฮะในพงศาวดารหลายฉบับที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็มีแค่นายจันนะนายจันหนวดเขี้ยวนะฮะแล้วก็มีพญารัตนาธิเบศรอ้าวแล้วอีตัก11ชื่อมีอยู่ไหนอ่ะมันไปปรากฏอยู่นี้ในฉบับโน้นครับฉบับ พระราชหัตถเลขาฉบับพระราชหัตถเลขาเนี่ย ฉบับนี้เป็นฉบับที่ ชำระขึ้นมาใหม่ในสมัยรัชกาลที่4ฉบับนี้แหละครับที่มันมีข้อความเรื่องบ้านบางระจัน พิสดาร มีชื่อคนปรากฏ มีการรบที่แบบบันทึกไว้นะฮะพม่าตีตั้งหลายครั้งนะฮะ10 กว่าครั้งนะฮะ มันทำไมมันรายละเอียดมันเพิ่มเติมมากเรื่องราวอย่างนี้มันน่าสนใจว่าทำไมเอกสารที่มันใกล้กับเหตุการณ์ถึงไม่ปรากฏอะไรมันพิสดารนะแล้วทำไมเอกสารที่มันเขียนตอนหลังมันถึงพิสดารยิ่งขึ้นนะฮะเอาง่ายที่สุดรายชื่อคนเนี่ยจาก นายจันหนวดเขี้ยวใช่ไหม กับพญารัตนาธิเบศรแค่2ชื่อ พอมาถึงรัชกาลที่4รวมทั้งหมดมี11คนนะในแท่นในอะไรต่างๆในเพลงต้นตระกูลไทยที่พูดเนี่ยมันมาฉบับเนี่ยฮะนะฮะและมันพิสดารมากเลยนะครับว่าอะไรต่างๆนานาไปเพราะฉะนั้นหมายความว่าเรื่องราวบ้านบางระจันที่เรารู้เนี่ยมันมาเกิดขึ้น จากฉบับพระราชหัตถเลขาในสมัยรัชกาลที่4ในฝ่ายของบ้านบางระจันยังไม่พอนะฝ่ายพม่ามีชื่อแม่ทัพอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะตีกี่ครั้งนะฮะเนี่ยฮะผมก็บันทึกมานะฮะ จนกระทั่งนะฮะครั้งที่5ครั้งที่6ครั้งที่7นะแม่ทัพพม่าตายหมดเลย นะครับรายละเอียดพวกนี้มันเอามาจากไหนฮะเราไม่รู้นะฮะแต่ว่า ในที่สุดแล้วก็สรุปกันว่าบ้านบางระจันนี่ต้านพม่าไว้ตั้งนานนะครับราว5เดือนแล้วบอกว่าไทยตาย1,000 เศษพม่าตาย 3,000 เศษถึงแม้ว่าจะแพ้นะแต่จำนวนคนเราก็ตายน้อยกว่าอะไรทำนองนี้ เอาเป็นว่าเรื่องราวเนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังยกมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อจะเห็นว่าบ้านบางระจันนั้นน่าจะถูกประดิษฐ์ขึ้นมานะเพื่อวัตถุประสงค์ทางการเมือง นะครับ ทีนี้เรามามองในเชิงประวัติศาสตร์บ้างนะฮะ อยุธยาก่อนปี 2310 ตอนที่พม่าก่อนที่พม่าจะเข้ามาล้อมกรุงไว้เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แล้วนะครับ พม่าเนี่ยเริ่มไล่ตีเข้ามาก่อนหน้านั้นแล้วใช่ไหมฮะทยอยมาเราเสียล้านนาก่อนไปแล้วให้เนมิวสีหบดีนะฮะแล้วก็มริต ตะนาวศรีแล้วก็ไล่ตีมาเรื่อยๆนะฮะ อยุธยาเนี่ยใช้แผนตั้งรับ ไม่ออกไป ตั้งรับแบบ นอกเมืองตั้งรับในเมืองด้วยหวังใจว่าเมื่อหน้าฝนเนี่ยทัพศัตรูก็จะพ่ายแพ้ ปรากฏว่าไม่ฮะ ทัพคราวนั้นนี่มาเนี่ยเขาแก้เกมพวกนี้เรียบร้อยนี่ไงอยุธยาต้องแตกแต่เหตุที่สำคัญก็คือว่า อยุธยาช่วงที่เกิดเหตุการณ์บ้านบางระจันเนี่ยมันเป็นยุค ที่อยุธยานั้นอยู่ในสภาพที่เรียกว่า failed state รัฐล้มเหลวครับ หมายความว่าอยุธยาไม่สามารถบัญชาการปกครองควบคุมหัวเมืองต่างๆได้ อยุธยาไม่สามารถเป็นที่พึ่งได้ เพราะตัวเองก็จะเอาไม่รอดอยู่แล้วพม่าล้อมกรุงไว้อยู่ จึงเกิดการรวมกลุ่มของชาวบ้านแบบนี้กระจายเต็มไปหมดเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งดินแดนที่ปลอดจากอิทธิพลของพม่า ถ้าเราไปอ่านในพงศาวดารจะเห็นว่าเชื้อพระวงศ์ส่วนหนึ่งหรือขุนนางส่วนหนึ่งจะหนีไปลพบุรีลพบุรีมันอยู่ตะวันออกนะฮะ พอถูกพม่าลุกเข้าไปก็จะหนีไปอีกคือนครราชสีมา หรือไม่ก็ทางฝั่งตะวันออกนะฮะแถวชลบุรีแถวจันทบุรีเนี่ยพม่าจะไม่ไปฝั่งนั้นนะจะเป็นผู้นั้นจะปลอดจากพม่าจึงกลายเป็นที่ลี้ภัยพระเจ้าตากถึงได้ออกไปทางนี้ไงฮะระยองจันทร์แล้วไปชลบุรีเนี่ยบางปลาสร้อยเนี่ยนะครับ ตรงเหตุการณ์ของบ้านบางระจันนั้นก็ถือว่าเป็น safe zone หนึ่งในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนั้นอย่างที่ผมบอกว่าไม่ได้อยู่บนเส้นทางเดินทัพของพม่าแรกๆเนี่ยผมคิดว่าพม่าไม่ได้สนใจเพราะว่าการรวมกลุ่มกันเนี่ยมันกระจายไปทั่วเลยฮะเพื่อจะป้องกันตัวเองแน่นอนฮะพม่าก็ต้องเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่ง แต่อย่าลืมว่าศัตรูในตอนนั้นไม่ใช่มีเฉพาะพม่านะครับ คนในชาติพันธุ์เดียวกันหรือว่าอยู่ด้วยกันแต่ต่างชาติก็ดีตอนนั้นเนี่ยมันต่างคนต่างแข่งแย่งชิงดีเป็นจลาจลครับนะฮะ ถ้าเรามาอ่านจากเอกสารนะฮะของอาจารย์นิธิเอี่ยวศรีวงศ์นะฮะท่านได้เล่าเรื่องราวสภาพของอยุธยาในหนังสือที่ชื่อว่าการเมืองไทยสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีนะฮะท่านบอกว่าการพังสลายของราชอาณาจักรอยุธยานั้นได้เกิดขึ้นก่อนที่พระนครศรีอยุธยาจะเสียแก่พม่าแล้วการสลายตัวนี้จึงไม่ใช่เกิดขึ้นเพราะกองทัพพม่าบุกเข้าทำลายศูนย์กลางของราชอาณาจักร หากเป็นเพราะกองทัพพม่าทิ่มแทงมายังจุดที่อ่อนที่สุดของราชอาณาจักรนั่นก็คือการควบคุมไพร่และการควบคุมหัวเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนเนี่ยเมื่ออำนาจอยุธยาเนี่ยมันพังสลายลงไปเนี่ยคนมันจะรอดได้เนี่ยมันก็ต้องมีที่พึ่งบ้านบางระจันมีที่พึ่งค่ะโดยเฉพาะด้านจิตใจก็คือพระอาจารย์ธรรมโชติพระอาจารย์ธรรมโชตินั้นท่านมาจากเขานางบวชเมืองสุพรรณแล้วก็ประวัติบอกว่าชาวบางระจันไปนิมนต์ท่านให้มาอยู่ที่บางระจันก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ชาวบ้านบางระจันพอเกิดศึกเนี่ยคนชาวบ้านบางระจันนี่ก็รวมกลุ่มกันแล้วก็อยู่รอดปลอดภัยนะพระท่านก็มีคาถาอาคมทำตะกรุดประเจียดผ้าประเจียดอะไรทำนองนั้นน่ะก็เป็นที่ขึ้นชื่อลือชาคนใกล้เคียงทั้งหมดนะชัยนาท สรรคบุรีสิงห์บุรีอะไรอย่างเงี้ยก็สุพรรณบุรีก็หนีไปที่นั่น จุดแรกที่ทำให้คนมีความมั่นใจนะฮะอุ่นใจก็คือเรื่องของขวัญกำลังใจที่เกิดจากพระอาจารย์ธรรมโชติไม่แน่นะฮะถ้าเกิด บ้านบางระจันไม่แตกเนี่ย มันอาจจะมีก๊กพระอาจารย์ธรรมโชติสู้กับก๊กพระฝางที่อุตรดิตถ์ก็ได้นะเพราะทางโน้นเขาก็ใช้พระเหมือนกันนะฮะ นั่นคือเหตุผลหนึ่งที่เกิดการรวมกลุ่มกันนะฮะ การรวมกลุ่มกันอย่างนี้ไม่ใช่เฉพาะที่บางระจันนะฮะ ผมไปค้นในเอกสารแล้วก็ไปสำรวจตรวจสอบมาเนี่ย ในเส้นทาง เดินออกจากอนครศรีอยุธยาของพระเจ้ากรุงธนบุรีนะฮะพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยท่านเนี่ยไป หนีออกจากอยุธยาใช่ไหมครับหนีออกจากอยุธยาแล้วก็ไปเจอทัพพม่า แค่3 ครั้ง แต่ที่ท่านต้องไปตะลุยไปสู้เนี่ยเพราะท่านไปเจอ กลุ่มและก๊ก ของพวกเรากันเองนี่แหละครับถึง7ก๊ก เส้นทางอยุธยาขึ้นไปอุทัยนะฮะอุทัยแล้วไปไหนฮะนครนายกนะฮะนครนายกแล้วท่านก็วกลงไปบางปลาสร้อยชลบุรีนะฮะแล้วไประยองนะฮะระยองแล้วท่านก็ไปตีจัน เส้นทางเนี่ย ท่านต้องรบกับคนสยามด้วยกันเนี่ยนะฮะ7 ครั้ง เจอพม่าแค่3 ครั้งอันนี้บนเส้นทางพระเจ้าตากนะเพราะฉะนั้นถ้าเรามองอย่างเงี้ยมันจะมีก๊กกลุ่มแบบเมืองบ้านบางระจันเนี่ยเต็มไปหมด พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าคุณไม่รวมกลุ่มกันมันมีทางรอดอยู่2ทางเขาบอกนะในสมัยนั้นคือ1ไปเข้ากับพม่าหรือไม่ถ้าไม่อยากไปอยู่กับฝั่งพม่าที่ถูกพม่าเกลี้ยกล่อมเนี่ยก็หนีเข้าป่าหนีเข้าป่าก็อาจจะเป็นกลุ่มเล็กๆพอจะรอดได้แต่ว่า ถ้าอยู่นานๆจะเอาอะไรมากินมันก็มีลำบากอีกนะฮะแต่ถ้าจะอยู่เนี่ยมันต้องรวมกลุ่มกัน เหมือนบ้านบางระจันเหมือนกับก๊ก กลุ่มที่พระเจ้าตากเจอพระเจ้าตากเจอใครบ้างฮะ ขุนหมื่นทนายบ้านดงอันนี้ที่นครนายกนายกล่ำหรือนายกรมบ้านนาเกลือ หลวงพลแสนหารขุนจ่าเมืองนะครับอันนี้ที่ระยองนายทองอยู่นกเล็กนี่บางป่าซ้อยทองอยู่นกเล็กเนี่ยตอนหลังพระเจ้าตากแต่งให้เป็น พระยาอนุราชนะฮะ แล้วก็ให้คุมตรงนี้เลยนะฮะแต่ตอนหลังแกด้วยความที่แกปล้นสะดมมาก่อนแล้วปล้นนี่ มันรวยเร็วอะแกไปปล้นเรือสินค้าพระเจ้าตากเลยประหารชีวิตไงคือในยุคนั้นมันไม่ใช่แบบว่าพม่าเป็นศัตรูฝ่ายเดียวนะ ฝ่ายเรากันเองก็เป็นศัตรูครับแล้วมีใครอีกฮะขุนรามหมื่นช่องที่บ้านประแสพญาจันทบุรีจีนเจียมในสำเภาใหญ่ที่ทุ่งใหญ่ เมืองตราด พวกนี้เป็นกลุ่มก๊ก บนเส้นทางพระเจ้าตาก เพราะฉะนั้นเนี่ยฮะมันไม่ใช่มีเฉพาะก๊กที่เราเคยเรียนประวัติศาสตร์ว่ามีก๊กพระเจ้าฝาง ก๊กพิษณุโลกก๊กพิมายใช่ไหมก๊กนครศรีธรรมราชอ่ะอันนี้มันเป็นก๊กตอนหลังที่มันไม่ยอมสลายและไม่ยอมสวามิภักดิ์กับพระเจ้าตากต่างหาก แต่ตอนก่อนอยุธยาจะแตกเนี่ยบ้านเมืองมันระส่ำระสายมันเกิดก๊กอย่างเนี้ย บ้านบางระจันคือก๊กหนึ่ง และเขารวมกลุ่มกันนะครับพูดชัดๆนะบ้านบางระจันที่เขารวมกลุ่มกันนะ เพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของเขาเอง นี่คือเป้าหมายใหญ่มากและโดยการที่ทำไมเขาถึงมีความมั่นใจเพราะเขาได้ขวัญกำลังใจจากพระอาจารย์ธรรมโชติ ศาสนามารับใช้สังคมตรงนี้ ลักษณะอย่างนี้เราก็ใช้นะผมเชื่อว่าพระอาจารย์ ที่พระฝางที่อุตรดิตถ์เนี่ยท่านก็ใช้วิธีอย่างนี้นะครับ ท่านก็เป็นผู้นำคนกลุ่มหนึ่งใช่ไหมครับพระอาจารย์ธรรมโชตินี่ก็เป็นบุคคลสำคัญนะจึงทำให้ที่นี่เนี่ย มันเป็นที่พึ่งเป็น safe zone ของคนอยุธยาแต่ปัญหาคือว่าเมื่อมันดังนะคนมันมากันเยอะอะพม่ามันไม่ปล่อยครับ เพราะว่าถ้าคุณสามารถรวมกลุ่มกันได้และมีอาวุธไปสะสมกลายเป็นกองทัพใหญ่ขึ้นมาแล้วอย่าลืมตอนนั้นเนี่ยนะครับอยุธยาอย่างนี้นะฮะแล้วอยุธยาตั้งทัพสกัดทัพพม่าล้อมกรุงอย่างนี้และพม่าก็ล้อมกรุงอย่างนี้อยู่นะฮะ เกือบ2 ปี ถ้าคุณปล่อยให้บางระจันเข้มแข็งและเป็นกองทัพแล้วมันตีตลบหลังพม่าเข้ามาล่ะพม่า แสดงว่าพม่าเลินเล่อมากนะครับเขายอมปล่อยไม่ได้ฮะผมเชื่อว่าบ้านบางระจันต้องดังมากๆเพราะตอนหลังเห็นไหมถึงขนาดหล่อปืนใหญ่อะไม่ธรรมดานะครับแล้วคนไปเป็นผู้นำตอนนั้นคือพญารัตนาธิเบศร พญารัตนาธิเบศรเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าเป็นคนในพื้นที่แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นขุนนางที่หนีทัพ แล้วก็ไปเป็นผู้นำ เพราะอย่าลืมนะพระเจ้าตากก็หนีทัพนะ ใครอีกหนีทัพพญาพิษณุโลกก็หนีทัพอ้างว่าแม่ตายจะไปเผาแม่ ศึกมา ประชิดกำแพงเมืองอ่ะ ยังจะไปงานศพแม่อยู่หรอ ก็ไปก่อนพระเจ้าตากเลยนะ พญาพิษณุโลกเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าขุนนางตอนนั้นเริ่มทยอยกันหนีนะหนีได้หนีอะครับไปแล้วนะและปรากฏว่าที่บางระจันน่าจะ ได้รับการกล่าวขวัญกันมากคนระดับพญารัตนาธิเบศรถึงไปและการหล่อปืนใหญ่ไม่ใช่เรื่องสารกระบุงตะกร้านะคุณต้องมีภูมิปัญญา หล่อปืนใหญ่ได้2กระบอก อันนี้ไม่ใช่ธรรมดานะฮะแสดงว่ามันต้องใหญ่มากๆพม่าปล่อยไม่ได้ครับ พม่าถึงต้องจัดการจนกระทั่ง ทำให้บางระจันนั้นจบสิ้น นะครับและบางระจันจบสิ้นไม่นานอยุธยาก็จบสิ้น ถ้าเราดูจากก๊กอะไรต่างๆที่รายรอบอยุธยาเนี่ยบางระจันนี่แหละเป็นก๊กที่ใหญ่มากๆในตอนนั้น ถ้าสมมุติว่า เกิดพม่าแพ้จะเกิดอะไรก็ตามนะ ถ้าเกิดบางระจันไม่ถูกพม่าตีเนี่ยเมื่อพระเจ้าตากยึดอำนาจได้เนี่ยพระเจ้าตากก็ต้องมาตีฮะ คือจะปล่อยไม่ได้เว้นเสียแต่ก๊กบางระจันจะสวามิภักดิ์ต่อพระเจ้าตาก และอย่าลืมว่าพระเจ้าตากก็คือก๊กหนึ่งนะฮะ ในช่วงปลายอยุธยาทุกคนเป็นก๊กพระเจ้าตากก็อีกก๊กหนึ่งก็หนีไปฮะ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองเห็นภาพอย่างนี้ทั้งหมดเนี่ยเราจะเข้าใจเลยว่าการรวมกลุ่มกันของชาวบ้านบางระจันนั้น เขารวมกลุ่มกันเพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สิน ไม่ได้รวมกลุ่มกัน เพื่อปกป้องประเทศชาติหรือบ้านเมืองใดๆความคิดเรื่องชาตินิยมนั้นไม่มีในตอนนั้นเพราะมันยังไม่มีชาติ ชาติเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อสมัยรัชกาลที่4ที่5นะฮะและมันมาเข้มแข็งเป็นชาตินิยมเนี่ยในสมัยจอมพลป.และก็น่าสนใจนะฮะ เรื่องบ้านบางระจันเนี่ยมันพิสดารมากขึ้นและมันถูกผลิตซ้ำเนี่ย สมัยรัชกาลที่4เมื่อเกิดชาติขึ้นมา คือชาติสยาม เกิดพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา ชาวบ้านบางระจันจึงมีเรื่องประวัติศาสตร์ที่พิสดารมาก ผมเชื่อว่าบ้านบางระจันในฉบับนี้ พงศาวดารฉบับนี้ เพื่อรับใช้การเกิดขึ้นของชาติสยาม แต่มันมาพิสดารมากกว่านั้นมันมาถูกสร้างให้มาเป็นจริงเป็นจังนะฮะเป็นเพลงร้องเป็นละครนะฮะอะไรต่างๆเนี่ยในยุคจอมพลป.ซึ่งเป็นยุคชาตินิยม และก็น่าสนใจนะฮะอนุสรณ์สถานของชาวบ้านบางระจันเนี่ย มันเปิดในวันที่ 29 กรกฎาคม ปี 2519 กรกฎา ไปเดือนกรกฎานะฮะกรกฎาสิงหากันยาตุลาเกิดอะไรฮะ6 ตุลา 19ไงฮะเห็นไหม และตอนเนี้ย ลัทธิคอมมิวนิสต์อะมาแรง แล้วมันก็ถูก ปลุก อีกครั้งหนึ่งเพื่อต่อต้านลัทธิคอมมิวนิสต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองภาพประวัติศาสตร์ภาพยาวเนี่ย แน่นอนมีเรื่องราวประวัติศาสตร์บ้านบางระจันนะในยุคต้นรัตนโกสินทร์ในยุคปลายสมัยพระเจ้ากรุงธนมีการกล่าวถึงบ้านบางระจันแต่ก็กล่าวอย่างย่อๆว่ามีการรวมกลุ่มกันซึ่งผมอธิบายว่าการรวมกลุ่มกันนั้นไม่ใช่เรื่องพิเศษพิสดารเลยเพราะว่าอยุธยาเป็น failed state และรัฐล้มเหลวไม่สามารถปกป้องคุ้มครองประชาชนอื่นใดได้แล้วมันจึงเกิดการรวมกลุ่มกันแบบนี้เพื่อชีวิตและทรัพย์สินของคนเกิดกลุ่มต่างๆแต่บ้านบางระจันน่าจะมีชื่อเสียงมากเพราะมันอยู่ใกล้อยุธยานะครับ และมีกล่าวถึงแต่ไม่ละเอียดแต่มันมาละเอียดมากนะฮะพิสดารมากขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 เมื่อแนวคิดเรื่องชาติเนี่ยมันเข้ามาในสยามเราแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านบางระจันมาพิสดารและมันถูกผลิตซ้ำนะเป็นบทละครเป็นเพลงเป็นอะไรเงี้ยและเป็นตำรับตำราให้เราเรียนในสมัยจอมพลป.ไปต้นมา เพลงต้นตระกูลไทยนี่มีเรื่องของ ชาวบ้านบางระจัน ต้นตระกูลไทยเนี่ย มีชาวบ้านบางระจันถึง11คน มากกว่าขุนนาง8ซึ่งมีแค่8กษัตริย์มีแค่2เนี่ยเห็นไหมแล้วก็มันมาเปิดอนุสรณ์อีกครั้งมันมาถูกใช้อีกครั้งเพื่อต่อสู้กับคอมมิวนิสต์ เพราะฉะนั้น ชาวบ้านบางระจันจริงๆในประวัติศาสตร์ก็แค่ชาวบ้านที่รวมกลุ่มกันเพื่อปกป้องตัวเอง ชีวิตและทรัพย์สินของตัวเอง ไม่ได้เกี่ยวกับชาติไม่ได้เกี่ยวกับบ้านเมือง พูดง่ายๆแบบสรุปเลยนะครับ ชาวบ้านบางระจันนั้นด้วยหลักฐานที่ตรวจสอบนั้นมีจริงครับ แต่เป็นไปเพื่ออัตตานิยมแต่ไม่ใช่ชาตินิยมครับ